สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ นานๆ จะได้มาเจอกัน ผมก็มีทิปดีๆ เล็กๆ น้อยๆ มาฝากเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ไปดาวน์โหลดและติดตั้ง Unigram บน Windows Unigram เอาไว้ทำอะไรนะครับ Unigram ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้เล่น Telegram บน Windows นั่นเองนะครับ โปรแกรม Telegram บน Windows จริง ๆ มีไหม มีครับ แต่ว่าตะบาของเรานะครับ ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงอยู่ ก็เลยมาแนะนำโปรแกรม Unigram แทน อย่าไปคิดว่า Unigram เป็นโปรแกรมเถื่อน หรือโปรแกรม Third Party ที่สร้างมาและจะเป็นอันตรายต่อระบบ Windows ของเราไม่ใช่นะครับ Unigram ตัวนี้อยู่ใน Microsoft Store ด้วย ผมใช้ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์และ Windows 11 ก่อนอื่นไปหาเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆ ถนัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Firefox Microsoft Edge แต่ผมขอไป Google Chrome ก็แล้วกันนะครับ
G Google Chrome 43 46
เมื่อเจอ Google Chrome หรือเมื่อเจอเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆต้องการแล้ว Enter เลยครับ
แท็บใหม่ Google
ผมก็จะไป Google อย่างรวดเร็วนะครับ
G Google Doc Search Landmark ค้นหาคำ
เมื่อเข้ามาใน Google แล้วให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับ พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด Unigram นะครับ ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ D Delta
D
O Oscar
O
W คือ W Win นะครับ
W
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ N November
N
L Lima
L
O Oscar
O
A Alpha D Delta
D
เราได้คำว่าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้เว้นวรรคนะครับ
Space
จากนั้นให้พิมพ์ Unigram นะครับ Unigram U Uniform
U
N November
N
I India
I
G Golf
G
R Romeo
R
A Alpha M Mike
M
เมื่อพิมพ์ตามนี้แล้ว Enter ได้เลยครับ
ดาวน์อันดีแกรมค้นหาด้วย Google ลิงก์เกี่ยวกับการช่วยเหลือพิเศษลิงก์ข้ามไปยังเนื้อหาลิงก์ความช่วยเหลือ
จากนั้นให้กด Ctrl Home ไปนะครับ
ลิงก์เกี่ยว
แล้วก็กดตัว H ฮ่องกงมาเลยนะครับ
โหมดการค้นไม่ได้มากคลิกแคปเปิลของการค้นหาของการค้นเว็บคลิกแคปเปิลอันดีแกรมเว็บ
อันนี้ไม่เอานะครับ ให้กด H Hotel หรือ H ฮ่องกงไปหาคำว่า
Get Unigram Telegram for Windows 4 Microsoft Store
อันนี้แหละครับ
คลิกแคปคลิกแคปเปิล Get Unigram Telegram for Windows 4 Microsoft Store
ความจริง Windows 11 ก็ติดตั้งได้นะครับ เขาก็ว่าไปอย่างนั้นเองนะครับ อย่างน้อยผมก็ไม่เห็นการ Error อะไรต่างๆ บน Windows 11 นะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter เข้าไปเลยนะครับ
คลิกแคปเปิลลิงก์ skip to end
จากนั้นให้กด Ctrl Home ไปนะครับ
ลิงก์ skip to end content
แล้วให้กดตัว B Bravo ไปหาคำว่า get นะครับ
Banner software but all Search landmark landmark get button
เมื่อเจอคำว่า get แล้วนะครับ ให้ enter ไปเลยนะครับ
Microsoft Store Microsoft Store Windows Button Get button get Unigram Telegram for Windows 10 for free
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Get button focus get Unigram Telegram for Windows 10 for free
เมื่อเจออย่างนี้แล้วให้กด enter ไปนะครับ
Hot download button
รอนะครับ อยากรู้ว่าเขามีกี่เปอร์เซ็นต์
Hot download button focus download 1% Hot download button focus download 33.6%
33.6% ก็ปล่อยให้เขา ดาวน์โหลดไปนะครับ
Open button Open Unigram Telegram for Windows
เสร็จแล้วนะครับ
Open button focus Open Unigram Telegram for Windows 10
เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมลองเปิดดูปุ๊บ
Unigram Unigram Windows Start Messaging button
ก็จะมี
Open Navigation Menu Toggle button
Open
Start Messaging button
Start Messaging นะครับ เมนูก็จะมีประมาณนี้ Alt F4 มาเลยครับ เมื่อปิดออกมาแล้วเขาก็จะยังไม่มีนะครับในหน้าเดสก์ท็อป
U
นี่ก็ยังไม่มีนะครับ เราต้องไปเอาเขาขึ้นมาจากคลังแอปพลิเคชันของ Windows อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้สาธิตไปแล้วนะครับ ผมก็จะไปเอามาก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปติดตามไปฟังกันได้นะครับ คลิปนั้น
Unigram Virtual Admin 1
ทีนี้เราจะไปลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็
U Unigram 4
ผมก็กด Unigram แล้วก็ Enter เข้ามา
Unigram Unigram Windows Start Messaging button
ผมก็โฟกัสอยู่ที่
Start Messaging button
Start Messaging นะครับ ก็ Enter เข้าไป
Button
เมื่อ Enter เข้าไปแล้วนะครับ ให้แท็บไป
Proxy settings link Go back button Or in using your phone number link
Or log in your phone number
Or in using your phone number link focus
ประมาณนี้นะครับ ให้เราล็อกอินเบอร์โทรศัพท์ของเรา แต่เบอร์โทรศัพท์ของเราจะต้องสมัคร Telegram ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่เคยสมัคร ก็จะทำไม่ได้นะครับ แต่ท่านอื่นอาจจะทำได้นะครับ แต่ผมลองทำแล้วไม่ได้ ผมต้องไปสมัคร Telegram เอาไว้ในสมาร์ทโฟนก่อน แล้วก็ค่อยมาล็อกอิน Unigram ของ Windows อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าล็อกอิน 2 บัญชีได้ไหม ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ล็อกอินในสมาร์ทโฟนอยู่ ผมก็จะ Enter ตรงคำว่า
Or in using your phone number link focus
or log in using your phone number นะครับ ก็ Enter ไปเลย จากนั้นให้แท็บไป
Button Proxy settings link
ไม่ต้องสนใจแท็บไป
Go back button
ไปอีก
Edit +66
บวก 66 นะครับ ให้เรากดปุ่ม End
Blank
ลงมาแล้วก็พิมพ์อย่างเช่น เขามีบวก 66 ไว้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้พิมพ์ 65 สมมติว่า 065 ก็ให้ตัด 0 ออกไปนะครับ ให้พิมพ์ 65 ไปเลย อย่างผมเนี่ยครับ ขึ้นต้นด้วย 085 ผมก็จะพิมพ์
Numlock on 8
85 ไปเลยนะครับ
5
ก็เดี๋ยวผมขอปิดตัวเลขไว้ก่อนนะครับ
Speak characters off Num lock off.
ผมก็พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
Speak Thai ค่ะ
จากนั้นให้แท็บไปคำว่าโอเคนะครับ
Choose country grouping Choose country edit Thailand.
อันนี้ Thailand ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ให้แท็บไปคำว่าโอเคนะครับ
OK button.
โอเค Enter ปัง จากนั้นก็จะมี
Code edit blank.
โค้ดนะครับที่ส่งมายังโทรศัพท์ของเรานะครับ ไอ้โทรศัพท์ในที่นี้นะครับ ก็คือส่งมาใน Telegram นะครับ ผมก็ขอไปเอารหัสมาก่อน ก็จะพักไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราใส่โค้ดที่เขาส่งมาแล้วนะครับ โค้ดเขาจะมี 5 ตัวนะครับ อย่างเช่น 1 2 3 4 5 เมื่อเราใส่ครบแล้ว เราก็ไม่ต้องแท็บไปนะครับ เขาจะมีข้อความ pop up แจ้งเตือนขึ้นมาเองนะครับ เรามีหน้าที่แค่
Continue button focus.
continue นะครับ ก็ enter เข้าไป
Open navigation menu toggle button not press. Nothing to see here. Tab worker button.
ทีนี้เราก็เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการ
Search edit blank.
search
Tab control chat tab select 1 of 4 อาชี
chat แชทก็จะมี
อาชี chat button focus off
แท็บไป
Telegram 2 message login code colon
ก็จะเป็นข้อความที่เขาส่งมาเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้เราต้องการลบข้อความนี้ทำไงนะครับ ก็กดแอปพลิเคชัน
Pin to top 1 off.
แล้วก็หา delete ได้เลยนะครับ
New mark clear delete select delete 5 of 6 delete delete chat button also delete for Telegram check box not check.
เช็คไปเลยนะครับ
Space check delete chat button space open navigation menu toggle
delete chat ไปเลยนะครับ เมนูต่างๆก็จะมีประมาณว่า
Nothing to see here tab.
อันนี้ก็คือยังไม่มีการแจ้งเตือนยังไม่มีการสนทนาหรือยังไม่พบอะไรประมาณนี้นะครับ
Search edit blank.
Search
Tab control chat tab select Can pick Jan 1 message voice message not play receive at 4:05 not select 1 of 1
Chat อ๋ออันนี้คือคำตีบนะครับ
Can pick Jan 1 message voice message not play receive at 4:05 item focus 1 of 1
อันนี้คือคำตีบเป็นน้องที่อยู่ประเทศของผมเองนะครับ
อาชี1 pin new mark clear delete 6 of 7
ก็จะมี
Clear history 5 of 7
clear history delete
Delete 6 of select 7 of 7
select
อาชี1 of 7
archive
Pin to top 2 of 7 New notification 3 of 7 Mark as read
new ก็จะมีประมาณนี้
Tab control
ถ้าเราต้องการโทรก็แท็บไป
Open navigation menu toggle button not press.
ก็ space bar
Space show account button.
แล้วก็แท็บไป
Save mess
ก็จะมี
New group 3 of 10 New secret chat New channel 5 of 10 chat 7 of 10 contact 8 of call 9 of 10 3.
ก็จะมีคอมีอะไรนะครับ ก็เข้าถึงในประมาณหนึ่งนะครับ ก็ลองไปเอามาใช้กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ โชคดีกันทุกทุกท่านนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ